Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
วันนี้ เรื่องสำคัญในที่ประชุมเนี่ย ก็หยิบยกเรื่องพระภิกษุมีจริยาวัตร ไม่เหมาะสมประพฤติตนไม่เอื้อต่อพระธรรมวินัย ตามที่ปรากฏเป็นข่าวตามสื่อออนไลน์เผยแพร่ในช่องทางต่างๆมหาเถรสมาคม จึงมีมติว่านะครับให้เจ้าคณะผู้ปกครองทุกระดับทราบและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดดังนี้
เก้านาฬิกาสิบห้านาทีในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี นำโดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี จัดให้มีการประชุมพระสังฆาธิการ ระดับเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ทุกวัด ในเขตการปกครองของอำเภอโคกสำโรง อำเภอพัฒนานิคม อำเภอหนองม่วง อำเภอสะโบด และอำเภอโคกเจริญ ณ หอประชุมศาลาปฏิบัติธรรม จันทสโรวัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ถวายการต้อนรับ คณะสงฆ์ผู้เข้าร่วมประชุม จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พระครูภาวนาโสพล รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ประธานฝ่ายการปกครอง คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี กล่าวเปิดการประชุม และมอบนโยบายการขับเคลื่อน ในเรื่องของการปกครองคณะสงฆ์ในเขตการปกครองของเจ้าคณะอำเภอทั้งห้าอำเภอ ที่ได้นำคณะสงฆ์เข้าร่วมประชุมในการมอบนโยบายในครั้งนี้ ให้คณะสงฆ์ในเขตการปกครองของแต่ละอำเภอให้ประพฤติตนอยู่ในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างความศรัทธาและเชื่อมั่นในการเป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้สืบต่อพระพุทธศาสนา จากนั้นในเวลา สิบนาฬิกา พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี มอบนโยบายการขับเคลื่อนในการทำงานของประธานฝ่ายการปกครองในงานทั้งหกด้าน เพื่อเป็นไปตามกฎของมหาเถรสมาคมอย่างเคร่งครัด โดยมีเรื่องหลักๆดังนี้ หนึ่ง เรื่องสถานการณ์ณปัจจุบัน ให้เจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอกำชับให้เจ้าอาวาสทุกวัดในเขตการปกครองของแต่ละอำเภอ ให้สอดส่องดูแลพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดของตน ให้ประพฤติตามพระธรรมวินัย และกฎระเบียบข้อบังคับทุกประการของมติมหาเถรสมาคมอย่างเคร่งครัด ส สอง ต้องตรวจตามิให้เกิดเหตุที่ไม่สมควรเกิดขึ้นในวัดของตนเอง หากพบเห็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรในเขตการปกครองของตน ประพฤติไม่เหมาะสม หรือกระทำผิดต่อพระธรรมวินัย เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ต้องรับผิดชอบ ดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ให้ยุติโดยเร็ว เพื่อมิให้เกิดความเสียหายต่อคณะสงฆ์ สาม กำชับให้พระอุปัชฌาย์ปฏิบัติตามกฎของมหาเถรสมาคม เข้มงวดในการคัดกรองบุคคลที่จะมาบรรพชาอุปสมบท ตรวจสอบประวัติอย่างละเอียดก่อนบรรพชาอุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนองมติของมหาเถรสมาคม พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี จึงประสานความร่วมมือคณะกรรมการคณะสงฆ์ผู้ปกครองทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ พูดคุย เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาในการทำงานของคณะสงฆ์ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สร้างความผาสุกให้กับชุมชน ให้วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจที่พึ่งที่อาศัยของชาวบ้านการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมวัดทั้ง สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดลพบุรี พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี จึงได้เริ่มดำเนินการตรวจเยี่ยม อำเภอหนองม่วงเป็นอำเภอแรก โดยท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ขานรับนโยบาย ประสานทุกวัดในเขตการปกครอง เพื่อเข้าร่วมประชุมพูดคุยถึงแนวทาง โดยกำชับไปยังเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสและพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปที่จำพรรษาอยู่ในวัดนั้นๆ ไวยาวัจกรทุกวัดในอำเภอหนองม่วง เพื่อเข้าร่วมประชุมพูดคุยในครั้งนี้ การประชุมตรวจเยี่ยมจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดหนองตาแดง ตำบลยางโทน อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี จากนั้นการประชุมในช่วงบ่ายในวันเดียวกัน พระครูสมุนิพิษพล ญาณพโล เลขานุการเจ้าคณะอำเภอชัยบาดาล ประธานฝ่ายการศึกษา พระครูด็อกเตอร์ภัทรธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม ประธานฝ่ายการเผยแผ่ พระครูสุวัฒน์จันทโชติ เจ้าคณะอำเภอโคกเจริญ ประธานฝ่ายสาธารณูปการ สรุปงานในด้านการศึกษา การเผยแผ่ และงานด้านสาธารณูปการ พระครูอุดมวรลักษณ์ เจ้าคณะอำเภอท่าหลวง ประธานฝ่ายศึกษาสงเคราะห์ สรุปงานศึกษาสงเคราะห์ในเรื่องของทุนการศึกษา และในฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ มอบหมายให้พระครูภัทรปัญญาวุฒิ เจ้าคณะอำเภอโคกสำโรง รองประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี สรุปงานด้านสาธารณสงเคราะห์ ฝากให้เจ้าอาวาสทุกวัดให้ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนชาวบ้านให้เข้าร่วมกองทุน สัจจะบริจาคทรัพย์ เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ปีละ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งครัวเรือน ซึ่งในการทำงานของฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของเจ้าอาวาสในทุกอำเภอ ถือเป็นบทบาทหน้าที่ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ที่จะนำเงินกองทุนนี้เพื่อเข้าช่วยเหลือญาติโยม เมื่อเกิดเหตุอุบัติภัยขึ้น และยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ความศรัทธา ให้เห็นเป็นรูปธรรมของคำว่าพระไม่ทิ้งโยม และในขณะบรรยายสรุปการทำงานของฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีทางสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย ยังได้นำ วี ที อาร์ ฉายภาพการทำงานให้คณะสงฆ์ได้เห็นถึงการทำงานของฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นแนวทางให้เจ้าอาวาสวัดทุกวัด ที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ได้เห็นและเข้าใจถึงขั้นตอนการทำงานในการเข้าช่วยเหลือสมาชิกกองทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อให้โครงการนี้ยังคงอยู่เพื่อเป็นทุนช่วยเหลือสังคมได้อีกต่อไป จากนั้นในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก่อนปิดการประชุม พระอธิการฉลองประสันโน ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเขาดิน อำเภอพัฒนานิคม กล่าวสรุปถึงการทำงานของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีในงานทั้งหกด้าน ที่เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน หนึ่ง ด้านฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี สอง การเผยแผ่ สาม สาธารณูปการในเรื่องของวัดสวยด้วยห้าสอ ซึ่งถือเป็นบทบาทหน้าที่ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีที่ให้ความร่วมมือในทุกวัดในทุกงานที่กล่าวมานี้จึงสำเร็จได้ แต่ก็ยังต้องทำกันต่อไปอีกอย่างต่อเนื่อง จากนั้นในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที พระภาวนาสมณคุณ เจ้าอาวาสวัดเขาสมโพธิ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี กล่าวสรุปปิดการประชุม และในการประชุมในครั้งนี้ ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ต้องขออนุโมทนาบุญกับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองทุกคนทุกท่าน ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนำพระตาหาร ร่วมถวายเพลพระในครั้งนี้ คุณผู้ชมจะติดตามการทำงานของคณะสงฆ์และกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ ในที่นี่เศรษฐีเรือทอง
เศรษฐีเรือทอง วันน้ำผู้น้อยในวันนี้มีมูลนิธิเศรษฐีเรือทองสานต่อภารกิจตามคันลองของหลวงปู่แบนจันทสโร อาจารย์ทินเจ้าอาวาสปัจจุบัน คือผู้สืบสานบูรณะวัดใหญ่โต ความศรัทธานับวันยิ่งอักโข อนุโมทนาก็ตั้งเป็นมูลนิธิ มูลนิธิเศรษฐีเรือทองกำเนิดจากพี่น้องผู้มีจิตศรัทธา ปัจจัยที่บริจาคให้วัดมาจึงเป็นเจตนาช่วยทั้งโลกทั้งธรรม สนับสนุนพระเณรนักศึกษา ให้ได้เราเรียนวิชาจนสูงล้ำเป็นประสบก็ให้มีงานทำเป็นสงฆ์สามเณรก็ให้เป็นยอดนักธรรม
เอามังคุดเงาะลิ้นจี่มาเลี้ยงพระวัดผู้น้อยชัยมงคลสาธุกับเจ้าภาพทุกเจ้าภาพ
ค่ะค่ะสาธุค่ะนี่ขาหมู
สาธุ
ค่ะ
วันนี้เพิ่งเอาขาหมูมาทั้งหมด
ยี่แปดขา
ยี่สิบแปดขานะคะอ่าอนุโมทนาสาธุนะคะ
ข้าวบุ้งค่ะพี่
ข้าวบุ้ง
จ้าก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงอะไรเงี้ยค่ะอยู่ที่ตลาดท่าวุ้ง
อืม
อะไรมาไอศกรีมครับ เจียวเศรษฐี ไม่ใช่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลย
จากจากที่ไหนคะ
จากปทุมธานี
ปทุมธานีศิษยานุศิษย์นะคะวันนี้ก็โอ้โหเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันเนาะอนุโมทนาสาธุนะคะกับ